รสชาติดีแต่มันเป็นเดียวอะ
แต่มันต้อง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง คนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
สวัสดีครับ พบกับรายการซอยตันโซกิน
ซอยตันโซ
วันนี้เรามาผัดกะเพราเบาะรถนะครับ
บ่แม่นบ่แม่น
ไม่ใช่
ว่ามึงเห็นบ่เนี่ยเมื่อกี้มันออฟปาดบ่มันเป็นกูละ
ไม่ใช่
ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะเราก็เลย
ครับ
จะมาทำอาหารเกี่ยวกับฝุ่นหน่อยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
ว่าจะว่าไม่เห็นปุ่นกินตรงนี้
เฮ้ย ตอนนี้เขาผมมีเมนูอาหารครับทุกคนครับ
ครับ
คิดเนี่ย
คือก็เลยมานั่งคิดกันก่อนว่าเฮ้ยคนชมคนดูช่องเราเนี่ยเขาชอบอะไรที่สุด
ชอบ
คือเขาไม่ชอบอะไรเลยนะครับ
โอ้มักอยู่มักดูอันเดียวกันไป
ชอบทุกอัน
ชอบทุกอันครับ
ชอบทุกวิววันนี้วันอาทิตย์วันเสาร์ปล่อยไปแล้วตอนนี้70วิวแล้ว
อ่า
นะครับ เป็นเท่าไหร่นะขึ้นมากัน
เออมึง
มือขึ้นกูไป60วิวละ
ร้อย
116วิวครับโอ
วิวโอ้โห้
อันนี้เป็นทอดไก่ KFC
นี่
มักน้ำหวานมักแหงซุมสตันมีหนึ่งคอมเมนต์ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มาคักที่เราเสียงวะ
ขอบคุณครับ เราจะสรรเสริญท่าน
โอ้โหอ่านยากวะ
กิตติยดา
กฤตินยดาหน่วยเขียวอ้าว
นี่ ไปเข้าเรื่องของเราดีกว่า
เอาเรื่องของเราวันนี้ไม่มีเมนู
เฮ้ย สอบอันเดินรีบอันนี้เขาไปออกไปแล้ว
สั่งมัน วันนี้ไม่มีเมนูเราก็เลยคิดกันว่างั้นเอาเมนูที่ตัวเองชอบที่สุดเอามาปั่นรวมกันไปเลย
ใช่ครับ เฮ้ย แมน
ถ้าอยากว่าปั่นรวมกันแต่ถ้าจะบอกว่าเมนูนู่นนี่นั่นก็คือมันจะคิดยากไปเรามีหมวดหมู่ให้เลือกก็มีของหวานของคาวน้ำเครื่องดื่มแล้วก็ผลไม้แล้วก็ของทานเล่น
ชิบหายแล้ว
ครับ
เรามีที่จับสลากครับทุกคนครับให้จับว่าจะได้หมวดอะไรสมมติว่าอ้วนได้หมวดผลไม้ก็เอาผลไม้ที่ชอบที่สุดมา
โอเค
หนึ่งอย่าง
แล้วมาปั่นรวมกันเอาให้จับก่อนไหม
นี่หมกสมว่าใครพอยังไม่หมด
เอาให้อาวุโสจับก่อน
ส้มต่อ อาวุโสโด
ไม่ใช่
พรรษาตามพรรษา
เอา35 ปีละ
รถปุปีปะสังเกตอยู่
เรียนความ
นันทวันเอาโดจับเลยเปิดพร้อมกัน ว่าใครจะได้หมวดอะไรแล้วก็ไปเลือกเลย
อยากได้น้ำปลาแดกไปปลาแดก
หนึ่งสองสามโอ้โห
อ้าวของ
โอ้โห
เอาอ้วนได้เลย
ข้าว
ของเขา
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้อยากบางทีของเขามัน
ได้ของทานเล่นครับของหวานครับ
เล่น โดของหวานออฟเตดเครื่องดื่ม
ใช่
ผมผลไม้ครับ
โอเค ทุกอย่างเนี้ยใครชอบอะไรก็คือเครื่องดื่มในหมวดเครื่องดื่มออฟชอบอะไรก็ไปหามาปุ๊บเราจะมาปั่นรวมกันโอเคเราจะไม่ถ่ายตอนไปซื้อ
ครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เริ่มปั่นกันเลยครับไป มาแล้ว
มาแล้วของเรามาแล้วครับ
มาแล้วครับเดี๋ยวไล่ทีละคนว่าของคุณจับได้อะไร
จับได้ผลไม้ครับ
ผลไม้คือที่ชอบที่สุดคือ
ที่
ทิชชู่เปียก
ที่จริงผมไม่ได้ชอบนี่หรอกแต่มันโมมี
อ้าวชอบอะไร
ผมชอบไอ้มังคุด
โอ้มันเป็นฤดูวะ
มันโมมีมังคุดมันไม่มีแต่แก้วมังกร
เลยชอบลองมาแก้วมังกรเท่าไหร่เนี่ย
มา ลูกนี้ประมาณ34 บาท
แพงเหรอวะ
รู้ไหมครับว่าทำไมแก้วมังกรมันถึงแพงอ้าวเตรียมตัวหากัน
อ้าวทำไมครับต้องใช้นำเข้าจากต่างประเทศแน่เลย
ไม่ใช่ครับผม
เนื้อมันขาว
ไม่ใช่ครับ
ทำไมฮะ
ย้อนยังวะ
มันมีงาครับมันมีงาครับ
อันนี้คือผมแบบ
หัวเราแบบธุรกิจไงเราคุยกันธุรกิจอยู่หัวเราแบบถนอมน้ำใจเพราะว่ามีอะไรนะครับ
มีงาครับ ไปมาน้ำส้มครับ
แกเป็นมูกับใครอีกเรื่องเขาเป็นมูกันตอนนี้เหรอ
ที่แยกเกือบไปได้ขาดเรา
เราก็ตื่นกูไม่ได้เนี่ย
ไม่กูไม่เห็น ไม่เห็นดิ
ไม่เห็น อันนี้เขาตื่นกูไหม
ไม่ได้เห็นดิ
กาวมันรู้สึกครับรู้สึก
ได้เอาตะปูตองไง
เห็นไม่ใช่มาทางอ่างมองเห็นแล้วกัน
นี่ได้แก้วมังกรนะจะตอนเราผลไม้ครับ
ครับต่อไปโดนจับได้อะไร
นี่ครับ
จับได้อะไรก่อน
ของหวานของหวาน
ที่ชอบที่สุดคือ
ชอบ นมเต้าหู้นมสดนี่ผมชอบ
อันนี้มันคืออย่างไร
เต้าหู้นมสดครับชอบนมสด
รู้ไหมเต้าหู้นมสดทำไมถึงแพง
ทำไมครับ
มันสีขาว
ใช่แล้ว
ว่าได้กูซื้อ19 บาทเนี่ย
มาแพงว่ะ
มันขายอยู่นะ
เอาถ้าของหวานชอบอะไร
หวานไอ้มูขี้มูกอ่ะหวานขี้มูก
ไอ้
ถั่วเหลืองถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองนุ่นเนื้อ
เขากันมาต้มส่วน
มันบัวสงสัยเต้าส่วน
แมน
อันนี้ไม่ใช่นมธรรมดานมพิเศษนมพิเศษ เป็นนมโลมาครับตอนนี้
นมโลมา
เขาไปล่ามาจาก แถวน่านน้ำ แอตแลนติก
มึงอะไรเดือตี
น่านน้ำสุราษฎร์ธานีโลมาสีชมพู
ใช่
ประเทศไทยเรามีโลมาสีชมพูเนี่ยอยู่ทะเลอ่าวไทย
อ๋อที่เขาไปทาสีตอนนั้นใช่ไหม
ไอโลมาสีชมพู
อันนี้บ่รู้เลย
อันนี้นมวัว
สาระ
อันนี้จริงโลมาสีชมพูอยู่สุราษฎร์
มึงไปทะเลเหรอไม่สาดอย่างรู้ โคตรหลวงพ่อ
วัวเป็นทุกที่
ขนาดสร้างสีชมพูไม่มีแล้ว
เฮ้ยแบบมันสายพันธุ์ใหม่วะ
เนี่ยมันมีง่ายมันมีง่าย
ไปกันใหญ่เลย
กูไม่ติดสร้างท่าสี
วัดฉบาแก้วเร็ว
เอ้าก็ต่อไป
ผมได้เครื่องดื่มจริงแล้วเครื่องดื่มผมก็ชอบพวกแอลกอฮอล์แต่จริงผมก็ชอบรักสุขภาพอยู่ผมชอบน้ำส้ม น้ำส้มน้ำมัก
อย่าหันโฆษณา
เอาเหรอนั่นนี่ชอบน้ำส้มนะ
เอาตั้งดีกว่า
ตั้งดีกว่าน้ำส้มโจได้อะไร
ของผมได้ เลครับ
ขนมของเคี้ยว
ขนมของเคี้ยว
ขนมของเคี้ยวครับ
ของเคี้ยวคุณชอบเลพวกมันฝรั่งทอดกรอบ
ใช่ใช่
รู้ไหมว่าขนมนี้มันเกิดมาจากอะไร
เกิดจากอะไรครับ
เกิดจากคนที่ทำนี่เป็นนักมวยปั้ม
เฮ้ยแล้วยังไงครับ
เอาเรมาตริโอไงครับคุณไม่รู้จักเลย
อันนั้นเร
อาเคโอ
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้พวกนี้แม่ง FC มวยปั้มว่ะ อันนี้พูดเอาอย่างมาเนี่ยโอ้
ยของมันตกของมัน
อันนี้จะไปใส่หน้าขนมจีนนี่น้ำเหลือง
โอ้ยครับ อ่ะเหลืออ้วนของคาว
ของคาวครับ
ตับมึงไม่ชอบผัดกะเพราหรืออะไรกัน
ไม่
อ๋อเขาเป็นเอาแบบไม่ใช่เมนูเนาะ
ไม่ใช่เมนู
เป็นแบบไอ้
วัตถุดิบ
วัตถุดิบ ชอบอะไรก็คือ
เลือด
มึงเป็นปอบเลย เลือดไก่
เลือดไก่เลือด
โอ้เลือดไก่เลือดหมูได้เบิร์ด
แม่ครับ
อันนี้มีเลือดไก่อ้วนชอบ ทุกอย่างเนี้ยเราจะมาปั่นรวมกัน แล้วก็ชิมคนละ1แก้วเป๊ก
อันนี้ก็ดาวไม้นะครับดาวไม้นะครับผมดาวไม้ครับ
เขาได้นะครับเขาได้นะครับ
อันนี้จริงเนี่ยไอ้อ้วนเราไม่ได้มักอันนี้เลย
มักอย่าง
แต่ว่าแม่ค้าหนาคนคือคนซื้อฝนเรากันเลยซื้อ
อันนี้ซื้อเครื่องมาใหม่เลย
ได้ครับ
เครื่องนี้มันร้องเพลงได้ด้วยนะ
เฮ้ย
อ้าวไม่เชื่อดูสิดูสิมันเป็นเพลงเลยเห็นไหม
กินได้ไหนวะ
มันไม่เห็นน้ำกลางปันยังไง
น้องไม่เชื่อดูมันเป็นเครื่องดนตรีเลย
ได้
กินได้ไหมวะ
ได้ป่ะ
ได้ก็แก้วมังกรวะ
ทำไมมันบอกมันค่อยเบาอ่ะนะอะไรแก้วกันระยะตัวบ่อย
ญาติผู้เรียนเอาอุ๊บไปเฮ้ยแต่ก่อนไปกูขอชิมก่อนได้ไหม
โอเคโอเคเฮ้ยคนละแก้วได้ไหม
ได้เลยครับ
โอเคโอเค
โอ้แซ่บ
ว่าเขาไม่ต้องปั่นนะ
บอกกันไปแล้ว10 นาที
เอาขอแก้วนี้ได้ปะ
เอ้ยอะไรเขาไม่ปั่นเอามึงเอาไป
โอ้ไม่ต้องปั่นดอกกินแต่มัน
บอกแล้วผมชอบมันแซ่บมันแซ่บอ่ะโอเคเดี๋ยวไปชมการปั่นกันเลยครับเอางี้ดีกว่าเขาโอนเลยออกว่าของใครจะได้ลงไปก่อน
โอเคมา
โอ้ย
นี่
สองคนเขาเหรอ
เอามาใครแพ้ลงก่อน
เดี๋ยว
เอาอย่าง
เมื่อกี้เห็นเลยมันอยากอย่าง
ลงหักออกป่ะ
ขึ้นเยอะ
เฮ้ยเอาแบบนี้ไหมเราไอ้สควิดเกมไง
ลงหักออก
มา
เอานะ
1 2 3
เอาออกไปหนึ่งข้าง
เอา
ใครงงอยู่เดี๋ยวนี่มัน
แพ้ออกใช่ไหม
แพ้ออกแพ้ลงก่อน
เอาออกข้างนึง
เดี๋ยวนะบางทีทุกคลิปเลย
เมื่อกี้บอก
1 2 3
ออกไปหนึ่งข้างโอ้ยเอาอีสูงเองมึง
ที่จริงมันสองอันแล้วมันมาสองมือมันแล้วกันอยู่
เอาลงมาร์คแพ้แล้วมาร์คลงก่อนแก้วมังกรปะ
แก้วมังกร
โอเค
เดี๋ยว
ทำไมมันถึงแพงครับ
มันไงมีงานครับ
โอเค
มึงยังจะชงไงวะ
ไปแก้ในออกกันก่อนดูในมันเอาออก
โอ้ย
เอาง่าออกแนวง่าออกแนวบอกว่าจะใส่ง่าจะใส่ง่า
มันแพงนะมันนี่อย่าเอาทีม
โอ้ยบอกเข้าปากกูเถอะเอาพอเอาลงมึงเอาลง
ที่จริงแล้วอยู่บ่แพงปานนี้หรอก
บี
สวยสวยครับดูครับดูครับดู
รู้ไหมครับทำไมมันถึงแพง
พอไอ้สัตว์
โอ้ย
เพราะว่า
มันมีงานปะ
แม่ค้าแล้วบูงามอีหลี
นั่นวะ
เนี่ย
ขาวขาว
ระวังในกูก็เลยมาทางสั่นบ่พี่ต่อเลย
จริงๆกูเดี๋ยวมักดอกแก้วมังกรจริง
ไม่ได้มัก
มันยืนไหนกูเอาเลยจริงจักแพงจักถือ
จับจับ
นั่นแหละ
มักอยู่แต่ว่าผัวเรายังจัดผลไม้ยุ่งขาง
แมนน้องแล้วจน
เอาน้องเราบอก
ถ่ายเลยเปล่าโอ้ยเอ้ย
สรุปเขาเป็นอย่างกัน
พ่อ
พี่น้องกัน
เตี้ยพี่น้องกัน
มาโดโดต่อไปแย่เดี๋ยวนะเว้ยเอาดูมาเฮา
การสาบานมีหลายวิธี
ไปฉุบ
เขาสาบานไปสองคน
ฮะ
ไปสองคนละ
การสาบานมีหลายวิธีเมื่อกี้กูเดินผ่าน
พอกัน
เอาเลยเอาเลย
เลย
เฮ้ยการสาบานมีหลายวิธีเมื่อกี้เดินผ่านเจอพุ่มดอกไม้เอาดอกไม้มาสาบาน
ใช่
แล้วไม่รักเพื่อนแม่
เอ้าคนที่สองโดนไปโอ้ยเฮียไปแล้ว
โอ้แต่เสียบ
อันนี้ของหวาน
ต้มตุ๋นต้มตุ๋น
โอ้ยเฮ้ยมึงใส่มึงไม่
เฮ้ยดีโอ้นี่ดีนะควรลงหน่อย
ว้าว
โอ้สาบหมดสาบ
มา เอาไปชุบหนึ่งสองสามใครแพ้ใครแพ้ที่สาม
ใครแพ้หนึ่งสองสาม
เอามาใครแพ้
ของวัน
หนึ่งสองสาม
นี่
เอาที่ไทย
วันนี้ป่ะ
เฮ้ยมันเป็นตะแฉวของมึงนี่
มันก็สีแปลกมัวะ
อันสองอันนี้โอเค
เอาคิดว่าเป็นโกโก้ช็อกโกแลต
โอเคต่อไปของโจ
ไอ้บ้าไม่เสียบอยู่
ขนมขบเคี้ยวหมดเลย
มันเป็นเค้ก
เดี๋ยวมันก็เป็นแอคชั่นวะ
ไหนมึงอะมาท่านเลยกู
ต่อไป
ต่อไปสุดท้ายโอ้ยนี่เขาเฮ็ดน้ำปั้นน้ำยังขายเขาใส่น้ำสุดท้าย
ทุกอย่างแบบใส่
เบิดแล้วนะ
เบิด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 
โอเคป่ะโอเคป่ะ
อีกหน่อยนึงพอเอาแล้วโอ้ใส่ฝาได้นะครับ
อันนี้คิดว่าซีเรียลแล้วกัน
เฮ้ยมาครับทุกคน
เป็นสีขาวขันน้ำเนี่ยสีขาวดูดีเลยแต่
อะไร
อ่ะเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
ไอ้มันจิมุนมันบ่
จะกิโลจะกิโล
แต่
จับโยจับโย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโอ้ยหมัก
เฮ้ยโกโก้โกโก้
บอคือจังโอริโอ โกโก้มันมี
สเต็ปที่สอง
โยกได้โยกได้เฮ้ย
เครื่องใหม่ครับเครื่องใหม่เลย
สันหนึ่งจะบริษัทหัวเลย
ไปเลยไปเลย
ละเอียดยิบ
เอางัดหัวข้อมูลจิ
มุน
อ๋อ
มันบอกมันกินมันบอก
ไปใช่ไหม
กูเพิ่งมักบังเลียดเลยเหรอ
ไอ้สัตว์อย่าดม ปั้นอีกมาดิมันละเอียด
ว่า
แซ่บแซ่บ
ปั้นอีกมันละเอียด
ไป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 จะดมจะดม
เฮ้ยดี
เดี๋ยวดีเนาะ
ไม่ได้แย่
ไม่ถึงกับแย่
แต่ก็ไม่ได้
โอ้เครื่องปั่นไม้ก็ละเอียดดีว่ะ
เฮ้ยของจริง ของไม่เนาะ
เอาจำเอาจำ
พอแตกแล้ว
ละเอียดมันละมั้ง
แต่
<laughs>
เรื่องติดลิขสิทธิ์
ถือว่าดีถือว่าดี
เดี๋ยวดมยาดม
พูดเดี๋ยวปลาแดกมาปั่นเลย แล้วพิสูจน์กินก่อน
โอ้ยคือจังน้ำปลาแดกเนาะ
อุ้ยพอดี
โอ้ยไปวางเส้นอีกไหม
บาทนี่ครับทุกคนครับใครได้อะไรกินของคนนั้น ใครที่ของหมดแล้วกินในนี้
โอเค ยังก็สาวเลยคุณ
โอเคโอเค
อันนี้เราปั่นเรียบร้อยแล้ว
ครับเดี๋ยวเราจะมาดื่มกันว่ารสชาติเป็นไงครับไป
นี่
โอเคเอาลงเอาลงเอาลงของลงของลงกูจะห้าเก้
เวลาเสร็จสิ้นนะ
หน้าตาบ่ผ่าน
ไม่ได้เนี่ย
เสร็จสิ้น
แซ่บ
โอ้
เอาเร็วโกโก้วัน
โกไข่ตัวเบิ่งอันคือจังอันเอาตอนปลาแดกมาปั่นใส่กันบ่
อย่าคิดอย่างนั้นเดี๋ยวดูครับดูใกล้เลยครับ
คิดว่าเป็นโกโก้ตี
นี่โกโก้
มันอาจจะบ่แย่ก็ได้
บ่แย่บ่แย่
โอ้ไม่แย่แท้
เดี๋ยวลินให้
แต่ก็บ่ได้ดีอ่ะ อันนี้ กินดีมาก
เลียนมันเป็นตันนะมันเลยจะหายเยอะเอาดิไปติดใจคลิป แน่ เลี้ยงตามที่ไหนเติมพอได้แล้วพอแล้ว
สอง
โอ้เฮียหมดแล้ว
ว่ามันเอาขีดตมมาเล่นเว้ย
โอ้ยของผู้ใดเนี่ย
เจี๊ยของจากกองตัว เอาแม่ตัว
เรียกตามมันเนี่ยคู่บา
นึกภาพออกเวลาทองเสียป่ะ
บ่เสียบ่เสีย
เฮีย
มีแต่ดีๆเรื่องมาปั่นใจกันมา
ดีหมายถึงเนี่ยซีเนี่ยมันคือเวลาเขาทองเสียน่ะ
โอ้ขี่จัก
ขี้เลี้ยว
โอ้
พี่กักเดียว
จะเสียหักวะเฮ้ยเอาจิบกันมาจิบกันมาหรือจิบเจ๊กเลย
เจ๊กเลย
เจ๊ก
เอาไม่น่าเปล่าป่ะเนี่ย
บ่มี
เอาทุกคนมา
เจ๊กเลย
นี่คืออาหารที่พวกเราชอบทั้งหมดเรามารวมกันรวมเป็นหนึ่งเดียวขอพระเจ้าพระพุทธรูปพระสังกัจจัง อวยพร
วิธีสาบานมันมีหลายวิธี
ไปเราเอาดอกไม้มาสาบาน
มานี่
เอาเริ่มดื่มน้ำสาบาน
ชน
ของที่เราชอบ1 2 3
ยกน้ำกึบ
ได้ไปยัง
เฮ้ย
เบิดน้อยโจ้อะ
ได้อยู่
โอ้แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ไม่แย่นะครับผมไม่แย่ดิ
กูพยายามจิบเบาๆอย่างได้เลย1 2 3
ไม่แย่
โอเค โอเค รสชาติ
แต่ว่า
รสชาติดีแต่ว่า texture มันไม่ได้
กินสมมันแห้งกว่าหมู
กินน้ำส้มถือว่าช่วยชีวิต
นิดหน่อยช่วยได้
รสชาติดีแต่มันเป็นเดียวอะ
แต่มันต้อง
บอส
รสชาติดีแต่ texture ไม่ได้
มัน
เดี๋ยว
คือจังอันที่รีแลกซ์บ่
ถือว่ารสชาติดี
แม่รสชาติดีรสชาติ
ถ้าบ่มีเลือดว่าเป็นทหาร
ดีบ่มึงกินมันเบิดเลย
อ๋อมันก็ว่าอยากปานนั้น มันไม่ได้อยากปานนั้น กัดชิมมามันจะรสชาติ
ให้มาสาบานกันอีกรอบนึงตอนนี้
ของแท้ๆเลย
สาบานเป็นเพื่อนกัน มันมีหลายวิธีเหรอ
ใช่
แต่เราจะวิธีนี้แก้วนี้เพื่อทอมมี่ ที่ไม่มาถ่ายงานนะไม่ได้
เฮ้ย
หักแล้วกูจะหักแล้วเลย
ปวด
โอ้ย
มา อย่าคุณโตพูดแล้วเอานี่แทนช็อกโกแลตเลย
นั่นแหละเขาบอกกันไปแล้ว
แก้วนี้แด่ทอมมี่ที่ไปทำงาน
เจ้านี้แด่เพื่อนเลยมิตรภาพ
ครับหนึ่งสองสามไอ้เหี้ยจกแก้วกู มึงก็ดูจกแก้วกูไอ้เหี้ยด้วยเลย โอ้ย
งั้นรอบนี้ก็เป็นอัน
ตายตายตาย เยอะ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 
เริ่มแล้วหย่อย แม่งรสชาติโคตรดีเลยโคตรดีเลย
บ้าอันนี้บ่ไหนแต่กูจะหักน้ำมันนี่นะ
แก้วต่อไปแดะ
โอ้เถอะ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เอาไป เอาออก
ดอกกูก็ยังเกินอยู่ไม่ลงเลย
แก้วแล้วเป็นไหนแก้วสองคืนคนอย่างเลย
ถือว่าเขาได้ ร่วมสาบานกันแล้วให้พี่ๆได้ดูว่าของที่เราชอบมารวมกันเอาเราก็กินด้วยกัน
กินได้กินได้
กินได้กินได้
อีพี่นาออกมาร่วมกันอีก
ฮะ จะปั่นดีกว่าไหม แบบกินแต่ละตอนดีกว่า อ่ะวันนี้ก็มีตอนนี้แหละนะครับเข้ามาทดลองเลยเบื้องในการโซกินของเขาทั้งโซกันอะไรกันกินโซกันก็คือพูดคุยกันแล้วก็กิน นะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับสำหรับเครื่องปั่น ชิตาชิอิน
ที่บ้านไม่ใช่
กูเตือนไปซื้อไข่โจได้เลย
เขาไม่ได้ส่งมาเหรอ ใครที่อยากสนับสนุนช่องเรา YouTube นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ในไลน์ของที่เรา
ปักไว้
ด้านล่างนะครับถ้าจะเป็นสินค้าตัวแรกหรือลูกค้าคนแรกของช่องซุมซอยตัน YouTube ของเราเลย
เราจะสรรเสริญมากๆเลยนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็ฝากขอบคุณ แฟนคลับแฟนเพลงที่ดูช่องซุมซอยตันมิวสิกเรา YouTube เลย มาแรงมาก
มาแรงมาแรง
มาแห้งมาแห้งนะครับผู้ใดที่ตามมาจาก TikTok ทั้งเพลงหรือคอนเทนต์ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าตามมาจาก TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ได้เบื้องทั้งเพลงได้เบื้องทั้งไอ้คอนเทนต์แบบนี้ฮะมวนแล้วก็มีคลิปสั่นหลายคลิปขอให้เบื้องติดตามทุกแพลตฟอร์มครับ
ครับผม
ซุมซอยตัน
มีชมทุกวัน
มีชมทุกวัน
โอเคนะครับสำหรับวันนี้
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราซุมซอยตัน
ขอบคุณนะครับ
การสาบานเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะมันมีอีกพิธีหนึ่งแถวนี้มีดอกไม้ไหมล่ะ
เมื่อกี้กูเดินผ่านเจอ3 ดอก